สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับ อยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่ตลาดเยา
อยู่ที่ตลาดเยาครับ
ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ6โมงนะครับ วันนี้เราจะมาทำการถ่ายขนมพื้นบ้านกันนะครับ ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเป็นขนมอะไรไปดูกันฮะ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็น่าแนะนำตัวกันเลยก็ได้ครับว่าชื่ออะไร
อ๋อชื่อบุ๋มครับชื่อบุ๋ม
ภาษาไทยก็ได้ครับไม่เบื่อ
ภาษาใต้นะ
ในใต้ภาษาไทยก็ได้
อ่าบุ๋มครับนี่บุ๋ม บุ๋มใหม่ๆเรา
ได้ครับอันนี้ขนมที่เราจะมาทำวันนี้ชื่อว่าขนมอะไรอะครับ
ขนมไข่หงส์อะครับแต่ว่าส่วนมากบ้านเราก็อยากขนมระเบิดอะครับนี่
ขนมไข่หงส์ นมระเบิดอ๋อมีสองชื่อได้ได้
ครับ เราอยากบ้านเราก็ตัวไปก็ระเบิด
ได้ซึ่งนมไข่หงส์นี่มันมีแบบส่วนผสมในการทำแบบใช้วัตถุดิบอะไรมาครับ คร่าว
มันก็มีแป้งข้าวเหนียวอะครับ
ๆแป้งข้าวเหนียวครับ
แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวเลย
แป้งข้าวเหนียว
แล้วก็มีน้ำเปล่าผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือก็ลองกินแป้งดูว่ามัน
ให้มันได้ความเหนียวพอดี
อ่าครับแล้วก็ ผสมรวมกันแล้วก็เติมน้ำทีละนิดละนิดแล้วก็เลยจนแป้งมันเหนียวมันนืดก็ได้ใช้ได้
ได้ อันนี้นาค่ายดีร้านนี่มานานยังครับ
ประมาณ10 ปีได้
10 ปีอ๋อ
ครับ
นี่ก็คือนาคิดเป็นคนคิดสูตรเองใช่ไหมหรือว่าสืบต่อมาจากพ่อแม่ได้ไหม
อ๋อ ก้อนแป้นดำครับแป้นดำ
อ๋อ ได้เดี๋ยวนาช่วยสาธิตวิธีการทำสักนิดได้ไหมแบบปั้นถึงเอาไปทอด
ได้ได้ครับได้ มันก็เนี่ยครับเราก็ปั้นได้เป็นรูปเนี่ยก้อนอันนี้
อ๋ออันนี้คือมีไส้มาเส้นแล้วใช่ไหม
ครับเราไปท้ายนี่ก็มีตัว จะเป็นตัวเคี้ยวอะครับซึ่งก็
ใส่น้ำตาลอะไรพวกนี้นะ
แล้วก็แช่น้ำให้ตัวเคี้ยวมันโป่งก่อนแล้วก็ เราพาไปกวนกวนกวนจนว่าตัวมันแตกเลยอะครับ แตกแล้วก็ อะไรมันจะพอตั้งให้เย็นแล้วมันจะเหนียวแล้วก็ปั้นเป็นลูกเป็นลูกไอ้กลมๆมันเนี่ยครับ ใช่ก็ประมาณเนี้ย ปั้นเป็นลูก ที่การโอ้ก็ เนี่ยแปลงมันเนี่ยก็ เราก็กลิ้งให้มันกลมแล้วก็ โอ้โหโอ้แบบนี้แล้วก็ ปิดให้มิด
เนี่ยพอมันกลมๆนี่ก็ปั้น
เนี่ยเนี่ย ครับกลมประมาณเนี้ย มันลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่เราทำนะ
เนี่ยเอามาชุบง่าย
ครับแล้วก็มาชุบผ้า ปันมันได้มันก็รออันนี้ขึ้น
เอาไปทอด ซึ่งเวลาทอดนี่ทอดนานไหมครับประมาณกี่นาทีได้
ฐานก็จะประมาณ20 นาทีอะครับ แต่ถ้าว่า ได้ไม่เยอะก็ ประมาณ10 นาทีก็สุก
อันนี้ใช้ไฟร้อนไหมครับหรือไฟปานกลางหรือไฟอ่อน
ไฟก็ตอนที่ว่าเราใส่นมลงไปอัน เราต้องยอดไฟให้มันสุดก่อน ซึ่งก็ เพราะว่านมเพราะว่าเรามันจะเดิมลอยพอลอยแล้วเราก็ค่อยเร่งไฟ
ได้
เร่งไฟได้ แต่ถ้าว่านมยังไม่ลอยเราเร่งไฟไม่ได้มันตองมันจะไหม้อะครับ มันต้องให้มันลอยนมลอยก่อนแล้วก็เราก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งอันเนี้ย จนว่ามันเรื่อง ก็บ่เริ่มสุกประมาณนี้ นี่ประมาณ20 นาทีอันนี้ลงไปประมาณสัก10 15 นาทีได้ เพราะว่ามันลอยเราก็เร่งไฟ
อันนี้พอ ถอดเสร็จพอสุกแล้วก็ผักแป้งผักขนมประมาณนานไหมครับหรือว่าแค่รอมันเสด็จน้ำมันแล้วก็ใกล้ได้เลย
ไอ เด็ดน้ำมันแล้วก็ขายได้เลยเด็ดน้ำมันก็ประมาณสัก2 นาที
ได้
2 นาทีก็ขายได้เลยครับ
ได้ครับวันนี้ครับประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
เห็นบ่าไม่ได้เลย แต่ดิ ก็เหมือนแบบว่า